เฮ็ดอีหยังกันอีก
ปลาไหลครับ ปลาไหล
ฮะ
อันนี้คือวิถีชาวบ้าน
วิถีบ้าน
ไอ้ที่ล่ะเด็ดไปโอ้ย คนสิขาดไทยเลย ขาดไทยเว้ย
จมปอดบ่ จมปอด
นี่คือวิถีชาวบ้าน ที่หาอยู่ ก็หาอยู่หากิน
กินบ่ต้มตับต้มปอด
ต้มปอดกินต้มปลาครับ
ปอดกินบ่
ต้มปอดกินแล้ว มีแต่ในบ้านแล้ว
ฮะ
ต้มห่านี่ ห่านี่
ต้มห่าก็กินแล้ว
ห่ากินแล้ว
เหลือต้มปลา
แล้วบ้านเขาพี่น้องเอ้ย
นี่คือวิถีชาวบ้าน
มาจมปอด มาจมปอดวิถีชาวบ้าน
จมปอด มาจมปลา
จมปอด จมปลา
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน
นี่ละ
เฮ้ย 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 เอียงอ่ะ เอียงอ่ะ
ไหลแล้ว
ปลาไหล ปลาไหล นี่ละ
แบบว่าบ่ต้องใส่แห
บ่ต้องใส่แห เจอวิถีชาวบ้าน
ใส่แพเขียวอ่ะ
พอสอง สาม สี่
ปล่อย
ชาวบ้าน
ปล่อยซะ
ปล่อยลง ปล่อยลง
ปล่อย ปล่อย
โอ้ ปลาไหลน้อยไหลเยอะ ปลาไหลน้อยไหม
เอาไปปล่อย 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 เอาไปปล่อยนั่นน่ะ
มึงเดี๋ยว มึงเดี๋ยว มึงเดี๋ยวค่ะ เพิ่นย่านแล้ว เพิ่นย่านปลาไหลเพิ่น เพิ่นย่าน เพิ่นไปกวนมึง ไปกวนหน้าด่าง
ให้ปลาไหลแตกออกมา
เออ ให้ปลาไหลออกแล้วคิดดู
ปลาไหลน้อย
โอ้ย
ปลาไหลมันมักอยู่นำผักตบชวา
จอปลาไหล
นี่มาจากมนุษย์ต่างแดน มนุษย์ต่างแดน มนุษย์ต่างแดน ใส่ ใส่
ลง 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 ลง
โอ้
วิถีชาวบ้านพี่น้อง วิถีชาวบ้าน
วิถีชาวบ้าน
หาอยู่หา
โอ้ย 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 ออก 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 จับได้นี่
ข้างหน้าเจ้า
จับไง ข่อยบ่กล้าจับ
วิถีชาวบ้าน การหาอยู่หากินพี่น้อง หาปูหาปลา
หาปูหาปลา
ยามแลงจะหาหอยพี่น้อง ยามแลงจะหาหอย
องค์เอ๋ยองค์เดือก
องค์เอ๋ยองค์เดือก เดือกจันเดา ดอกจะสามแห้งโดนโดนเหมยกกดัก เด็กๆ ก็เสียวจับบักจับแจกคนตายก็ฟักคนยังสีไปใหญ่ๆ คุณว่า นี่คือวิถีชาวบ้านพี่น้อง นี่แหละการวิธีหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย วันนี้
ข่าวหยัง ข่าวเวียดนามบ่เมื่อกี้
ข่าวเวียดนาม ข่าวกรมอุตุ
ข่าวกรมอุตุ
กรมอุตุพี่น้อง กรมอุตุ
โอ้ย จะเป็นพักกันเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ หว่านข้าวแล้วก็มาหาแนวไปปล่อย
ความเป็นอยู่ตัวน้อยกับ
แนวไปต้ม
ตัวใหญ่ก็ไว้แต่นี่
ปล่อยมันซา เอาไปปล่อย เอาไปปล่อย
นี่แหละตัวน้อยก็ไปปล่อยไว้แต่กินปีหน้าปีรุ่น
เลี้ยง
เอา
ไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง
แต่ผู้
ลุงเอาไปปล่อยใส่กระชังเด้เมื่อกี้เนี่ย ได้ยินปะ ปล่อยได้ยินปะ ปล่อยใส่กระชังไหม
ได้นี่
โอ้ย หมอนี่ ไปเอาหน่วยอ่ะ อุ้ย บ่ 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 บ่
ไม่เอานี่ กวนไอ้ปลาแตก
กวน กวนนี่แหละ กวนไอ้ปลาแตก ว่าแต่ปลามี ปลามีอะ หมดไปลงแล้วมันนี่ปลาพ่อโต
นี่แหละวิถีชาวบ้านพี่น้องเอ้ย องค์เอ้ย องค์เดือก ดึกจันเดาแต่สามีแห้งโดนโดนโดนไม่คงหลักเด็กน้อยก็เสียใจแจ้งคนตายก็ไปฟังกันยังสีไปใหญ่ๆ นะพี่น้องจะว่าบ่ นี่แหละคือวิถีชาวบ้านเฮาหากินอีสานบ้านเฮากัน
ข่าวกรมอุตุ
เออ ข่าวกรมอุตุ ข่าวจากผู้ใดมาจาก ล้วนมาจากผู้ใดว่า
เดี๋ยวเอาไปเบิ่งวิธีการโจมกันเนาะ สักครู่ เมื่อกี้ได้มาสองอันแล้วนะครับ สองอันแล้ว
เพราะมันเข้าอีหลีหรอเนี่ย
วิถีชีวิตของคน
ความเป็นอยู่วิถีชาวบ้าน
อีสาน
การหาอยู่หากิน
เห็นมีนี่ เออ ปีนตัวนี้
เอาเนี่ยไปปล่อยได้เลยครับ ปล่อยเลี้ยงได้
ปล่อยเลี้ยงหมู หมูหนึ่งกับหมูแกงวัน
โอ้ย อย่าว่าซั่น
เนี่ยหมูใหญ่หมูปลาค่อนี่แกง
ปล่อย ปล่อย
หมูตัวน้อยปล่อย เอาแนว
มาครับ มาเบิ่งวิธีการจมปอด จมปอด
วิถีชาวบ้าน
วิถีชาวบ้าน
อีสาน
ลูกอีสานบ้านหนองหนัง
บ้านหนองเหล็กพี่น้อง
บ้านหนองเหล็ก
บ่แม่นอีสานบ้านหนองน้อยเด้
บ่แม่นลูกอีสานบ้านหนองกอยบ่
อีสานบ้านหนองกอยก็ได้คือกัน
หนองกอยก็ได้
นี่แหละการหาอยู่หากินวิถีชาวบ้านพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากิน หาอยู่หากิน เอาคู่หนึ่ง เอาผักปอด รากแพเขียว
เอาน้ำ เอาน้ำ เอาน้ำใส่จังหน่อย
เดี๋ยวมาเบิ่งคู่นี้ รากแพเขียว รากแพเขียวเข้าไปอยู่ใต้ผักตบชวา กันมันเกิดมามันยิงปืนลูกเดียว ได้นกหลายตัว หนึ่งได้เอาผักตบชวาออกจากบ่อ ก็จะมีปลาขึ้นมานำ ปลาก็จะได้เอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะ
ดึงมา
นี่ครับ ต้องเอาออกทีละประมาณ 20 ถึง 30 เนาะ ประมาณเทื่อละเมตร เทื่อละเมตร เทื่อละเมตร เบิ่งแล้ว เมตรกว่า เมตรครึ่ง เมตร 50 เอามาทำแม่ มาดึง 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 ไอ้
บ่าวเฒ่ากินนี่เบิ่งคือว่า
บ่าวเฒ่า เร็วๆ บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าหนองเหล็ก บ่าวเฒ่าหนองเหล็กมาดึงเร็วๆ เดี๋ยวรวบทั้งไตแล้วก็จะเอาผักตบชวาขึ้นเนาะ ผักปอดขึ้น รวบทั้งไตแล้วก็จะเอาผักปอดขึ้น เก็บผักปอดขึ้นซะก่อน ก็จังสิลากเอาปลาอยู่ตั้งไต
องเดือกเอาสนไป
องเดือก องเดือกได้สนไป
ก่อนจะขึ้นเอา
สวัสดีครับ องเดือกครับ องเดือกมาแล้ว
องเดือกมาแล้ว
ที่วิธีหากินก็พื้นบ้านนี่
เออ พื้นบ้านอีสาน
ว่าเข้าสันเลยเข้า
ปลาไหล
พื้นเมือง พื้นเมืองอีสานบ่
เออ พื้นเมืองอีสานบ้านเฮา มันเป็นจังซี่ล่ะ
เข้าสันเนี่ย
ฮะ
หาขุดไม้ไงต่อ หาปูหาปลา
แล้วมันจะไง งาไม้งาอะไรไป บ่ยากหรอก พื้นบ้านเฮาหากิน นกน้อยกำลังจะพอตัว
เอาดึง ดึง เอาส่วนนี้มา เอาส่วนนี้
หาส่วนนั้นพออยู่
ไป
โอ้ย แขกรับเชิญมาทางไหนหน่อยเนาะ
โอ้ย มันออกฟังอีกแล้ว
ไป ยัง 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 ยัง
นี่บอกมันอยู่ทาง
โอ้ นี่สูตรมัดเลยนี่ ตัวนี้ เอา เดี๋ยว รอบนี้ขออนุญาตถ่ายทำวิดีโอก่อน
ตัวนี้
บ่ได้ดึงซอยหรอกเด้อ ให้กำลังใจซื่อ
เอา
ว่าเอาขาตั้งมาวาง
เออ ขาตั้งบ่ได้เตรียม
ยังอีก
เบ่ง เบ่ง ไปเบ่ง เบ่งเลย เบ่ง ส้างนี่กินบ่เบิดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เขาเรียกว่าโจมปอด โจมปอด โจมปอดเป็นว่า องค์เดือก
ตุ้มส้าง ตุ้มส้าง
โอ้ ตุ้ม ตุ้ม
เออ ตุ้ม
ตุ้มส้าง ตุ้มโฮม เดี๋ยวเอาผักปอดขึ้นซะก่อน เอาผักปอด เกลี่ยผักปอดขึ้นซะก่อน เกลี่ยผักปอดขึ้นซะก่อน
ดีบ่ ดีบ่ อีพอทำไ
ดีบ่ ดีบ่ เอามาเฮ็ด มาเฮ็ด นี่ขั้นตอนวิธีการเก็บผักตบขึ้นซะก่อน แล้วจั่งสิดึง พอมีกำลังดึงได้จั่งสิดึงเนาะ นี่เจ้าของส้าง เจ้าของส้าง มีกำลังดึงจั่งสิดึง เอาเร็วๆ นะ องค์เดือก
ตัวหน่อยเบาเนาะ ตัวหน่อยมานับเนาะ ตัวหน่อย
เสียงแคนมาเอากำลัง มาเอากำลังดึง เอากำลังดึงกันเนาะ
ตัวดีวะ
เอา เก็บผักปอดได้แล้ว เตรียมตัวดึง เอา วิธีการดึง เอา ว่าจังได๋
รักษาดียากเลยมัน ออกทาง
ว่าจังได๋ มีลุ้นบ่ครับ เบิ่งกัน ลุ้นกัน ดึงส่วน
นี่มันสิออกทางพระราชานี่ มันบ่มีหู
ไล่ ไล่ส่งไปเลย
ดึงขึ้น เอามา เอามา
ดึงไปเลย
ไล่ไป ไล่ผุดไหม
คั้นส้มกันละบาดนี้ คั้นส้มกันละบาดนี้
กันแล้ว
เอา คั้นส้ม
ไล่ไปน้ำอีก
เอา อึ้ง
ไล่ไปน้ำ
อึ้ง
เอา
อึ้ง เอ้ย
ดัน ดัน
ไอ้แคนใส่กำลังที่ไหนแคน ไอ้แคนใส่กำลังลูก
ไป
เอา
เอา
เอ้ย
เอาอีก
อีก
สอง สาม
เอ้ย
อีก
หนึ่
ง สอง สาม
เอ้ย เอา ว่าไปใส่ละบาดนี้ เอา โชว์ผลงาน
โอ้ย กบใหญ่
โชว์ผลงาน นี่หนู ผลงานอยู่นี่ ผลงานอยู่นี่
บักใหญ่แล้ว กบใหญ่โดด
ผลงาน ผลงาน
มาแล้ว มาแล้ว
นั่น เห็นบ่ นั่น สอนนั่น เห็นบ่นั่น
นี่แหละวิธีหาพี่น้อง
สุดยังไง
โอ้โหย จม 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 ใส่บ้านองค์เดือก
องค์เดือกท่านพี่น้อง
องค์เดือก
บ่ขาดแล้ว บ่ขาดแล้วพี่น้อง เสียงสีแล้วพี่น้อง เสียงสีแล้ว
เอาเก็บ เก็บ เก็บ
อุ้ย ปลาไหลแม่นคอ
นี่แหละ แล้วมันสิต้มสิแกง
เอาจับตัวนี้ดูนี่
ต้มตับต้มปอด ต้มตับต้มปอด
สิต้ม
โอ้ย อย่าไป
เอาออก เอาออก เอาออก
อย่าไปกลัวมันแตก โอ้ย
มันแม่นตัวเดียวนี่มันเนาะ
ว่ามันสิมี
แตกเนาะ
เอาออก เอาออก ต้มตับต้มปอด
โอ้ย ยังอยู่เนาะ
มันมีอยู่ มันจับบ่ดอก
โอ้
เอายาถิ่มไปหั่นไหมล่ะ
คักเนาะ ช่วงนี้
มาแล้วปลาไหล
โอ้ ปลาไหล ปลาไหล
ไปเลยลุง สบายเลย
ลองถึงกู้ ถึงกู้ ถึงกู้
ขึ้นคู่นั่นน่ะ
หัวปันให้ โอ้ ดิพี่น้องเอ้ยว่านี่
ต้นเดือนมีนาคมนะครับ พี่น้องก็ปั่นไฮ่ปั่นนา เอา
ว้าย ตัวนั้นปล่อยไปนั่น
เอาตัวไหน
จ้า ปล่อยเลย
อิหยัง อิหยัง อิหยัง
ปลาแห้ง
ปลาแห้งหยัง
นี่ตัวหัวเนาะ
ปลาแห้งนั่นไหน เอาไปกันนะ ไหนซะ ไหนซะ
เอา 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 ให้เราเบิ่ง เอา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จับปลาไหล จับปลาไหล
นี่ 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 นี่
โอ้
นี่ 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 นี่
ปวด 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 ปวด
ปวด ปวด ปวด ปวด
โอ้ย ทั้งคน ทั้งคน
ปวด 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 ปวด
ของแท้ ของแท้
ปวด ปวด ปวด
ของแท้ ของแท้
โอ้ย จับได้บ่เนาะบาดเนาะ
ของแท้ ของแท้ มาแม่งซะ แค้น แค้น
เฮ้ย มาพี้แล้ว
แกจับลงไป
ตัวนี้เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง
พี่ พี่
ไปเลี้ยง ไปเลี้ยง
โอ้ย ไงเป็นเอาหน่อยไปหลายไปแห้งเหรอ
เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยง
อีหยังล่ะบาด น้ำตี
ปลาหมอ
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 โอ้ ของแท้ของเพิ่นอยู่ ของแท้ของเพิ่นอยู่
เศร้าละพี่
ของแท้ของเพิ่นอยู่ อีกยกหนึ่ง อีกยกหนึ่ง
นี่ก่อน
อีกยกหนึ่ง มันได้เปียกแล้ว
ปลาไหลหน่อย
เขาไปปล่อยสาเขา
ปลาหมอ เออ มา
อุ้ย ออกเว้ยเหรอเว้ย
ไหลหน่อย ปล่อยเลย จะเอามา เอาแต่ตัวใหญ่ๆ มัน
เจ้าของเพิ่นก็ห่วง
เดี๋ยวเอาไปเลี้ยง
โอ้ย กูเลยเนี่ย
ใหญ่บ่
พี่น้องคือวัน พี่น้องไป พี่น้องไป
ของแท้ ของแท้
มันจะไม่เลี้ยงเอาไปอูจะฝาก
เสือลงโคกหนองนาเพิ่น
ลงโคกหนองนาบ่
เสือโคกหนองนาเพิ่น
แจ๋ว แจ๋ว
โคกหนองนา
แล้วไป แล้วไป เซาแล้วบ่ ไป เซาแล้ว อิ่มแล้ว หลายแล้ว เอ้ย ไป เมือบ้านกันเถอะ โอ้ จักอันไหนเป็นอันไหนบัดนี้ พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ คลิปโจมปลาไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ในเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันในคลิปต่อๆ ไปครับ ขอบคุณครับ